สวัสดีครับพบกันนี้แล้วนะครับกับที่เอฟธนภัทรเจริญฟาร์มบางระการตำบลหนองแวงสุภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็เป็นตอนเช้านะครับกำลังจะเอาเปลือกมันล้างไปให้งัวนะครับ เตรียมอุปกรณ์เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เอาขึ้นรถไถขึ้นเอียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้งัว อยู่ถงนานะครับ มื้อนี้เอาไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่นะครับมื้อนี้จะเอาไปอีกแปลงหนึ่งนะครับ มันจะเป็น4ถังนะครับ1 2 3ถังไงนี่คือขอนกลนะครับกับ ห้ำอยู่ข้างในนะครับ มื้อนี้ เอาไปอีกแปลงหนึ่งสลับกันนะครับขึ้นมาเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ข้างหน้ากันเลยครับ ครับนี่ก็เอาเปลือกมะล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลือกมะล้างของเขามื้อนี้ก็3ถังนะครับเสื้อ4ถังนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเศษมันอยู่นี่นะครับ เฮ็ดวันที่25เดือน12มื้อนี้วันที่4เดือนกว่านะครับเปลือกมะล้างที่เขาหมักไว้นี่เดือนกว่านะครับ มื้อนี้ก็ครึมๆในจักหน่อยนะครับ นี่นะครับคันเฮาเฮ็ดได้จังซี่แบบถึง2หม่องนะครับอันนี้คือหม่องถาวรนะครับบ่แม่นหม่องชั่วคราว ที่เฮาถ่ายคลิปลง เห็นเรื่อยๆที่ว่าใส่สาดยางปูนั่นคือชั่วคราวนะครับ ชั่วคราว ประมาณนี้นะครับนี่ มันก็สิอูรูดไปจังซี่แหละครับนี่ พื้นที่ข้างในก็ประมาณนี้นะครับแพงโกลาเขายังบ่ทันได้ ปรับปรุงนะครับยังบ่ทันได้ปิดแปลงปิดหยังหมายถึงว่ายังบ่ทันได้ปิดแปลงบำรุงนะครับ ก็ยังปล่อยงัวนี่คือเขาแทะเล็มหม่องนี้ได้เลยนะครับนี่หม่องนี้ก็สิตีถนนลงไปนะครับสิปลูกหญ้าฟังพุ่นนะครับ โครงการของปีนี้นะครับปี66นะครับ อันนี้ก็ ฟางมวนนะครับโครงการปี66ฟางมวนอยู่นี่ก็เกือบ50ก้อนแล้วนะครับอยู่ใน สำรองไว้ก้อนซื่อๆนะครับ บรรยากาศช่วงเช้านะครับ อันนี้ก็โกดังไงนะครับฟางมวนเขาโกดังไง อันนี้ก็พามากองขี้ดินไว้เห็นว่าดันเล่นนะครับ ไปเห็นลูกงัวเล่น เขาสิกองไว้ เรื่อยนะครับกองไว้เรื่อย มีคนขนดินมากระสือมาลงเทละรถนี่นะ นี่ต้นบักหวานะครับเขาเบิ่งพื้นที่เขาต้นบักหวาอยากได้ต้นนั้นมาปลูกอยู่ครับอยากได้ต้นสำสานะครับหรือต้นกามปูนะครับนั่นค่อยอันนี้ใหญ่นะครับ แล้วสิหาหม่องปลูกอยู่ครับหา หม่องมาปลูก พื้นที่เขานะครับนี่ ภารกิจมื้อนี้ก็เรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวไปปล่อยงัวออกมานะครับตอนนี้ เหลือปล่อยงัวนะ นี่ก็คือเปิดน้ำไว้ให้แล้วอันนี้คือต้องล้างอ่างนะครับเพราะว่าบ่ได้มากโดนแล้วครับนี่สิบ่เป็นอาทิตย์ติครับคือยังไง นี่นะครับ นี่เฟืองเฮาฟางมวน เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะครับ มันดีตรงที่ว่าเฮาเฮ็ดเองได้นะครับเฮ็ดเองได้แล้วก็ เชือกนี่นะครับนี่ เป็นเชือกเบอร์ 4นะครับ เฮาสามารถเก็บไว้ใส่ปีหน้าได้นะครับนี่ บ่ได้ซื้อเชือกอีกแล้วครับปีหน้าเนี่ย ซื้ออาจจะซื้อหน่อยว่ามันบ่ได้ซื้ออาจจะซื้อหน่อยเพราะว่าเชือกพวกนี้เนี่ยเฮาสิเก็บไว้ใส่อีกนะครับ เก็บไว้ใส่อีกนี่ มันเป็นเชือกม้วนนะครับนี่ เฮาออกมาแล้วเฮาก็ม้วนไว้จังซี่นะครับม้วนเป็นวงเป็นวงไผวงมันไว้เฮาดึงออกมาให้นะครับฝั่งนี้สิเป็นเขาอีเตี้ยนะครับเขาอีเตี้ย สิงัวสิมักกินบักย่างคักเลยครับผู้ใดว่าเขาอีเตี้ยงัวบ่มักกินบ่แม่นนะครับ ส่วนนี้นี่เขาอีเตี้ยครับ เขาอีเตี้ยมีล็อกนี่แหละครับประมาณ70ก้อนนอกกันกับเขา มะลิเฮาเบิดเลยนะครับ ข้าวเหนียวบ่ได้เอานะครับเอาข้าวเหนียวเอาประมาณ70ก้อนนะครับอยู่ล็อกนี้แล้วก็นอกนั้นก็ข้าวมะลิเบิดเลยนะครับ มะลิก็20กว่าไร่นะครับ โอ้20กว่าแม่น ตาทงนี่ก็10ไร่ ทงข้างล่างอีกนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า เอาก็เอาเปลือกมันล้างอย่างลงเรียบร้อยแล้วเขาก็ล้างถังไว้นะครับเขาล้างถังเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเขาเสียเอาเขาไปไว้นะครับบัดนี้เอาสำรวจความเรียบร้อยเสร็จสับแล้วเขาก็ เขาไปปล่อยงัวนะครับบัดนี้ เวลาไปปล่อยงัวแล้วนะครับ ครับนี่ก็ปล่อยออกมาหน้าบ้านแล้วนะครับไป เอ้ย ไป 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 เฮ้ย ไป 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 พยายามปล่อยบ่ให้มัน สวนกันนะครับ นี่เดือนเคิงนะครับ แม่ลูกโบดนี่เดือนเคิงไป ไป ไป ไปไปไป นี่นะครับ ปล่อยมานี่ ทางนี้บ่ไกลนะครับมาทางนี้ นี่นะครับ เอาเลี้ยงงัว นะครับบ่แม่นว่ามันสิ ใหญ่มือเดียวนะครับเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับ บ่แม่นว่าเห็นงัว จ่อยแล้วอยากให้งัวอ้วนสิมัน ให้หมอมาฉีดยาบำรุงให้หมอมาฉีด ไข้ตัวซ่านฉีดโน่นนี่นั่นให้งัวสิอ้วนมันบ่แม่นเอาครับ มันรวมๆหลายๆอย่าง อะไรมันก็เป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่หน่อยนะครับจนผมว่ามัน ยังหน่อยอยู่ คือถึงว่ามันกิน อาหารที่ มีคุณภาพกินอิ่มไปไปไป กินอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็กินอิ่มเนาะครับ มันก็อ้วนเนาะครับ เขาสังเกตได้โดยว่า เป็นอย่างหน้าฝนหญ้าหลายๆงัวมันคืออ้วนเพราะมันได้กินหญ้าหลายเนาะครับ แล้วว่าใครอยากเลี้ยงงัวอ้วนมันบ่ยากหรอกครับเลี้ยงได้ครับ เลี้ยงได้ เลี้ยงงัวอ้วน ก็คือหนึ่งหาหญ้ามาให้กินเห็นพ่อครับคือจะเห็นกินหน้าฝนนะครับ เฮ็ดจังไดล่ะมันบ่มีก็ ต้องหาแนวทางเนาะครับ คันมันบ่มีก็อยู่ซื่อๆคันบ่เฮ็ดอีหยังมันก็ ต้องจ่อยจังซั่นล่ะครับแล้วเฮาสิมาจมว่างัวเฮาจ่อยบ่ได้เนาะครับเพราะว่านี่ หนึ่งคันมันบ่มีเฮ็ดจังไดก็ไปซื้อผู้เพิ่นมีมาให้มันกิน สองซื้อหัวอาหารซื้อห้ำมาให้มันกินจังซี้ ถามว่ามันอ้วนบ่มันอ้วนครับแต่ว่าเฮาสิเฮ็ดบ่ ว่ามันเปลืองเงินนะครับ บางคนก็ถามว่า งัวมันจ่อยเฮ็ดจังไดสิอ้วนนะครับ ให้อ้วนโดยการบ่ลงทุนนี่มันก็คือเกี่ยวหญ้าให้มันกินแหละครับเอาง่ายๆเลย เกี่ยวหญ้าให้มันกินครับ หญ้าก็บ่แม่นว่าสิอ้วนซุอย่างเลยครับหญ้าเพราะว่าโปรตีนในหญ้า ก็คือจังเฮากินมาม่านั่นแหละครับ กิน10ห่อก็ อิ่ม ปัดมื้อ แต่ว่าสารอาหารบ่มีจังซี่เนาะครับคือกันละ แต่คันเฮากินก๋วยเตี๋ยวแหน่กินข้าวผัดแหน่ไปจังซี่ ที่มันมีโปรตีนนำแหน่เนาะครับสารอาหารหลายๆจังซี่นะครับ อย่างนี้หน่อยมันก็ได้รับครบถ้วนเนาะ เฮาก็ต้องคิดในหลักความเป็นจริงเนาะครับบ่แม่นว่างัวอ้วนงัวข่อยคืออ้วนแต่ว่างัวเจ้าคือ โอ้งัวข่อยคือจ่อยงัวเจ้าคืออ้วนแท้มันก็บ่แม่นนะมันต้องมองเบิ่งหลักความเป็นจริงนะครับ เบิ่ง มาเบิ่งเขาเลี้ยงเนาะครับเบิ่งฟาร์มเบิ่งหยังเขาเลี้ยง เขาก็เลี้ยงคือเฮางัวเขาคืออ้วนอันนี้เนี่ย แปลกครับคันว่าเขาก็เลี้ยงคือเฮา แต่ว่างัวเขาคืออ้วนอันนี้แปลกนะอาจจะเป็นที่พันธุกรรมงัวนะครับ แต่ว่าเขา อยู่ในบ้านเดียวกันอยู่คอกข้างกัน งัวเพิ่นคืออ้วนงัวเฮาคือจ่อยจังซี่มันก็เลี้ยงบ่คือกันนะครับ เพิ่นอาจสิให้กินหัวอาหารมื้อละกระสอบก็ได้นะครับเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ คือจังของผม ให้กินห้ำมื้อละกระสอบนะครับ กระสอบละ100ก็ ยอยๆๆกระสอบละ100ก็ให้กินมื้อละ100จังซี่นะ เดือนละ 3,000 จังซี่เนาะครับบ่ต่ำนะครับ แต่ห้ำเนี่ย มันบ่แม่นว่าสิ อันนี้นะครับ ห้ำจังซี่เปลือกมันล้างจังซี่ไปซื้อมาต้องเสียน้ำมันรถไปซื้อต้องเสีย ค่าถังมาหมัก ค่าถังมาหมักก็70ถังแล้วนะครับ350ตกเป็นเงิน 20,000 กว่าแล้วนะ ราคาถังเนี่ยครับ พวกกากน้ำตาลอีกพวกยีสต์อีกน้ำตาลบ่แม่นว่าบ่เปลืองนะครับเปลืองคือกันเนาะ แค่เฮา คิดว่าเป็นหยังคืองัวเพิ่น คืออ้วนงัวเจ้าของคือจ่อยเนาะ คือเฮาก็เบิ่งว่าคือเฮาสิเลี้ยงให้มันอ้วนไปเพื่อหยังนะครับ คันเลี้ยงให้อ้วนเนี่ยมันอ้วนได้นะครับแต่ว่า อ้วนแล้วขายเนี่ยมันบ่มีกำไรครับมันบ่มีกำไร คือจังเบิ่งในคลิปนึงนะครับใน YouTube เพิ่นว่ามันเป็นบ่แม่นอาชีพหลักบ่แม่นอาชีพรองนะครับมันเป็นอาชีพหลักนะครับเขาต้องบอกว่าจังซี่เนาะมันเป็นอาชีพหลัก เขาสิไปเปรียบเทียบกับฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นบ่ได้เนาะครับทุนเพิ่นหลาย ซื้อหัวอาหารให้กิน เบิดเดือนละ50,000ขายงัวตัวนึงได้เป็นแสนจังซั่นเนาะ มันก็คุ้มแม่นบ่ล่ะครับ มันเป็นอาชีพหลักนะครับไม่ใช่อาชีพหลักหรือว่าอาชีพรองณตอนนี้มันยังเป็นอาชีพหลักอยู่ แต่ว่าในอนาคตเขาก็บ่แน่นะครับแต่คือตอนนี้คือเลี้ยงไปก่อนเนาะครับ พอได้เอามาเลี้ยงแล้วเขาก็ต้องเฮ็ดให้มันเขาเอิ้นอิหยังล่ะ ให้มันอ้วนเนาะครับให้มันอ้วน เดี๋ยวผมสิเบิ่ง งัว บ่แม่นทรมานฟาร์มเนาะครับจังซั่นก็บ่ไหวนะครับนี่ แม่นี่นะครับขึ้นแล้วนะครับนี่ขึ้นแล้ว ลูก6 เดือนนะครับลูกผู้เป็นหยังมันคือจ่อยติ ลูกมันกินนมนะครับลูกตัวผู้6 เดือนนะครับนี่ดูดนม ขนาดผมให้กินแบบ เปลือกมันล้างหมักยีสต์กับมันเนี่ยครับกินน้ำมูนี่เอาเนี่ย คิดเบิ่งครับได้กินน้ำมูได้กินเสริมน้ำมูมันยังจ่อยส่ำนี้นะครับ ถ้าคิดว่ามันบ่ได้กินล่ะครับเขาต้องคิดจังซี่คันมันบ่ได้กินล่ะ มันสิเป็นจังไดนะครับ บ่ต้องสืบเลยครับล้มแน่นอนครับนี่คือจังตัวนี้นะครับนี่ ก็ยังว่าแม่ตัวนี้นะครับนี่ ให้ลูกบ่ได้แล้วนะครับอยู่ในคอกนะครับนี่ เรียกกับบ่ได้ขายมันนะครับเป็นหยังเฮาคือบ่ เป็นหยังมันคือจ่อยเพราะมันเฒ่าแล้ว แล้วเฮากะ บ่ขุนมันแล้วนะครับเพราะว่ามันให้ลูกบ่ได้แล้วก็คือว่าให้มันกินกับทรงหมายถึงว่าสิให้มันอ้วนเนี่ยได้บ่นี่ได้ครับซื้อหัวอาหารให้กินครับดิ คือว่าคันอยากเลี้ยงให้อ้วนนี่ซื้อหัวอาหารให้กินเนาะครับ อ้วน แต่ว่าในความอ้วนแล้วเฮาเอาไปเฮ็ดอีหยังล่ะครับมันสินะเพราะว่าเฮาต้องมีจุดประสงค์ว่างัวแต่ละตัวเฮาจังได๋คือตัวนี้มันสิบ่ให้มันจ่อยจนว่าย่างบ่ได้เนาะครับชื่อว่าสิให้มันเอาง่ายว่าหุ่นแบบไปได้เนาะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้หวังลูกนำมันแล้วก็คือเลี้ยงไปมันจนวาระสุดท้ายพุ่นละตัวนี้ ส่วนหมู่นี่แหละครับนี่ แม่ท้องใกล้คลอดแล้วนี่ครับนี่ กำหนดคลอดวันที่26เลยครับเดี๋ยวจังน้อยก็คลอดแล้วอีกแม่นึงนี่ครับนี่ ตอนนี้เริ่มลงโตนะครับ เริ่มลงโตเพราะว่าอย่างที่ครับอันนี้เดือนกุมภาพันธ์ 2566นะครับหญ้าในนาก็เริ่มเบิดเดียวนะครับ พฤศจิกาธันวามกราเนาะครับ3 เดือนแล้วนะครับแต่ที่ปล่อย หลังเกี่ยวข้าวเราปล่อยลงมาจังซี่นะครับ ช่วงนั้นมันก็อ้วนอยู่แล้วครับหญ้าในนามันหลายเนาะเดี๋ยวนี้มันเบิดแล้วครับบัดที่นี่ แล้วคันเฮาบ่สามารถเอางัว ให้มันมุมแรงไปได้นะครับมุมแรงไปตอนนี้ได้นะครับ หน้าฝนนี่หนักเลยครับหน้าฝนที่ว่าได้เกี่ยวหญ้านี่ งัว10 โตจังซี่ คนสิไปเกี่ยวหญ้าอยู่ไสมาให้งัว10 ตัวครับคนนี่ตายก่อนแท้แน่นอนครับ เขาก็เลยต้องหาทางออกในการเลี้ยงเนาะครับเป็นหยังคือต้องใส่ห้ำเป็นหยังเขาคือใส่หัวอาหารเป็นหยังเขาคือมีเครื่อง TMR เป็นหยังเขาคือมีเครื่องผสมนะครับ นี่แหละครับคือ ประเด็นนะครับ คันเฮาบ่มุมแรงไปนี่เนี่ยงัวนี่ล้มเลยเนาะครับคิดว่า เฮาต้องตุนไว้แต่ตอนนี้ต้องเฮ็ดให้งัวอ้วน ในหน้าแล้งหลัง เกี่ยวข้าวออก3 เดือน4 เดือนนี่ครับ เพราะว่าปกติคันงัวเฮาฮอดหน้าฝนเนาะครับ มันสิจ่อยเพราะว่าเฮาหาหญ้าให้มันบ่พอเนาะครับ เฮาบ่สามารถสิไม่เกี่ยวหญ้าให้งัวกิน10 กว่าตัวได้นะครับ อันนี้คือเว้าในคอกของผมเนาะครับในคอกของผม เราโดยรวมในคอกของผมเนาะ บ่แม่นว่าโอ้ยคอกอื่นเพิ่นว่าโอ้ยหน้าฝนหลายแฮงอ้วนหญ้าหลายบ่อึดจังซั่นน่ะ อันนั้นก็ หญ้าเพิ่นพอนะครับเพิ่นอาจสิเลี้ยง20 ตัวหญ้าเพิ่นอาจสิ100 ไร่จังซี่เนาะครับ หรือเพิ่นอาจสิเลี้ยง 3-4 ตัวหญ้าเพิ่น 30-40 ไร่จังซี่เนาะครับแต่ของเฮานี่เลี้ยง10 กว่าตัวนี่ครับเนี่ยหญ้าเฮานี่มี 3-4 ไร่จังซี่นะครับมันก็บ่อ้วนนะครับเนี่ยเฮาก็ต้องหาทางออกนะครับ มันเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะครับคอกบริบทของแต่ละคอกบางคนเลี้ยงตัวหนึ่ง2 ตัว ซื้อหัวอาหารให้กินเดือนละกระสอบก็ได้ครับ อันนี้ของผมซื้อห้ำให้กิน บ่ต่ำกว่า30 กระสอบต่อเดือนเนาะครับจังซี่ บ่ต่ำกว่า30 กระสอบต่อเดือนเพื่อสิเลี้ยงงัว10 กว่าตัวนะครับ คันเลี้ยงตัวเดียวนี่โอ้ให้กิน30 กระสอบต่อเดือนนี่บ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับงัวว่ามันลูกโป่งครับ มันก็ คือว่านะครับบริบทของแต่ละฟาร์มมันก็บ่คือกันนะครับ พายางเบิ่ง อ้อม อันนี้นะครับอันนี้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เนาะครับ ต้องวางแผนนะครับ ทุกอย่างขึ้นที่การวางแผน เป็นอย่างคนเขาเฮ็ดแล้วประสบความสำเร็จเนาะครับเขาก็มีการวางแผนมีการ ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเนาะครับ บ่แม่นว่าสิ หาถือเลข หาถือลอตเตอรี่นะครับ อันไหนบ่ดีเฮาก็ปรับเปลี่ยน เฮาก็เฮ็ดเนาะครับ อันไหนมันดีอยู่แล้วเฮาก็คงไว้อันไหนบ่ดีก็ปรับเปลี่ยนนะครับ มันก็เป็นปกตินะครับ เฮาก็สิพอมองออกอยู่เนาะครับ เป็นหยังงัวเฮาคืออ้วนงัวเฮาคือบ่อ้วน งัวเฮาคือจ่อย ตอบง่ายๆเลยมันกินอาหารบ่พอนะครับ แล้วเฮ็ดจั่งใดมันค่อยสิกินอาหารได้พอนะครับ บ่อยากลงทุนก็หาเกี่ยวหญ้านะครับ หาเกี่ยวหญ้า แล้วก็บ่แม่นว่ากินหญ้าแล้วมันสิอ้วนนะครับเพราะว่าหญ้าบางอย่างมันก็โปรตีนบ่หลายนะครับ ก็อย่างผมว่ามาล่ะ ที่ยังกินมาม่ากินมาม่า10ห่อนี่อิ่ม แต่ว่าสารอาหารบ่มี คันแม่นได้กิน อิหยังก็ ไก่ทอดหมูทอดอิหยังจังซั่นน่ะที่มันเป็น สารอาหารเลยน่ะ อันนั้นน่ะอ้วน อิ่มนำใหญ่นำจังซี่เนาะครับ ก็เลยว่าบ่แม่นว่าเฮาสิ ตั้งว่าให้กินหญ้า แล้วมันสิอ้วนเนาะครับ หญ้าก็ต้องหญ้าที่แบบในปริมาณที่พอเพียงเลยนะครับ บ่แม่นว่าหญ้าที่แบบ มื้อนี้กิน3กระสอบอีกอาทิตย์หนึ่ง ได้กินมื้อละเข่งจังซั่นก็บ่แม่น <laughs> อีกอย่างคือความต่อเนื่องนะครับ ฟาร์มใหญ่เขาสิบ่ค่อยเอาง่ายๆนะครับเขาสิบ่ค่อยมากังวลเรื่องว่าโอ้งัวคือจ่อยงัวคือนั่นเขาบ่ค่อยกังวลนะครับแต่ว่าเขาจัดการ อาหารได้แล้วนะครับ เขาจัดการอาหาร คุมต้นทุนแล้ว หญ้าบ่มีก็เฮ็ดจั่งไดล่ะ ปลูกนะครับ จังฟาร์มใหญ่ๆเนาะครับขอ ยกตัวอย่างมาทางโคราชเนาะครับฟาร์มงัวเลือดลอยใหญ่โคราชนะครับ ผมเคยเบิ่งคลิปเล่านะครับเล่าแนะนำฟาร์ม เล่านะครับ แต่หญ้าเนเปียมี500ไร่นะครับคิดเบิ่งนะครับ ผมเคยบอกไปแต่โดนแล้วนะครับคลิป ผมเบิ่งนะครับ หญ้าเนเปีย500ไร่ เขาบ่มาคิดหรอกครับว่างัวกูคือจ่อยแท้งัว เขาก็เลี้ยงตามกำลังนะครับ เลี้ยงตามกำลังเจ้าของ แต่ว่าเผอิญกำลังเขามันหลายครับนะ ฟาร์มใหญ่เขาสิบ่ซีเรียสว่างัวเป็นหยังคือจ่อย งัวเป็นหยังคือ เกี่ยวกับจ่อยเกี่ยวกับอาหารนี่แหละครับเพราะว่าเขาบริหารจัดการ อาหารให้งัวมันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพอเขาบริหารจัดการอาหารงัวให้มันได้แล้วเนาะครับ มันก็ไปได้เนาะครับเขาสิเลี้ยงหลายส่ำใดก็ได้นะครับ คันเฮามีแหล่งอาหารที่เพียงพอนะครับ บ่แม่นว่าเลี้ยงงัวตัวหนึ่งโอ้อ้วนคักอ้วนแน่2ตัวก็อ้วน3ตัวก็อ้วนจนไทบ้านซาจนเลี้ยงได้คือเลี้ยงได้ดีแท้จังซี่นะครับ บัดพอมาเลี้ยงงัวหลายๆตัว10ตัวขึ้นมันสิจ่อยนะครับอันนั้นมันก็ คือดูแลบ่ทั่วถึงนะครับ จากที่เขาเคยเกี่ยวหญ้าในมื้อละ3สอบ งัวหลายขึ้นเขาก็ต้องเพิ่มการเกี่ยวหญ้าขึ้นนะครับ มันก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตายโตนะครับ ถ้าเขาบ่เกี่ยวหญ้าเขาสิมีหยังเสริมนะครับเขาก็มองหาครับ อาหารทดแทน HTMR หัวอาหารผสมหัวอาหารเองแน่สินะครับ อันนี้คือ พูดคุยกันนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ที่ว่าอยากให้เกษตรกรของเขาเนาะครับ เฮ็ดเป็นอย่างแรกเลยก็คือเรื่องอาหารนะครับ เรื่องอาหารของงัวนะครับ จังเห็นพี่คนหนึ่งอยู่ใน Facebook นะครับทางภาคใต้เรานะครับ เราปลูกข้าวโพดขายฝักขายลำต้นแล้วก็มาสับ มักใส่กระสอบไว้นะครับ งัวเราปลาลูกโป่งนะครับ ต้นทุนกับบ่มีเนาะต้นทุนก็มีอยู่ครับมีพอไหมมีก็คือปลูกข้าวโพดแหละครับว่ามันต้นทุนบ่มีบัดที่นี่ก็ข้าวโพดก็ขายฝักมันนะครับบัดที่นี่ เอาต้นมันมาหมักครับบัดที่นี่ คันเขาบ่ปลูกเองเขาไปซื้อเขากระสอบละ50 บาทที่ราคากลางๆนะครับ18 กิโล20 กิโลจังซี่นะครับ ก็บ่ไหวนะครับมันบ่ไหวซื้อ ตัวหนึ่งกินมือละกระสอบมันเอาย่างต่ำเอา ตัวละ50 บาท50 บาท10 ตัว500จังซี่เนาะ แต่ว่าคันขายได้ตัวละแสนก็ ให้กินได้อยู่ครับ ต้องเบิ่งความคุ้มค่ากันนำนะครับเลี้ยงวัวอ้วนเลี้ยงบ่ยากนะครับ แต่ว่ามันสิคุ้มค่าเฮาว่าส่ำนั้นล่ะ อันที่หดอยู่นี่คือหญ้าในนะครับหญ้าใน ที่ผมซื้อมากระสอบหนึ่งนะครับ ผมเอามาลองปลูกนะครับอัน กระสอบนั้นผมให้ หมอในบ้านผมเอาไปปลูกแล้วนะครับเราเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งนะครับเราปลูกไว้ประมาณงานหนึ่งนะครับ เพิ่นได้พันธุ์มาจากอุบลแล้วมันบ่เหลือมันนั่น มันอันนี้น้อยหนึ่งเนาะครับมัน เราได้พันธุ์มาแล้วมันปลูกบ่เต็มพื้นที่แล้วน้อยหนึ่ง อะไร ให้เราเอาไปปลูกแล้วก็ บัดยามมันติดเราสิไปแบ่งเอากลับคืนมาสอบหนึ่งนะครับ ผมก็ต้องรอเห็ดแปลงก่อนนะครับ อันนี้เขาว่าดีนี่เฮ็ดน้ำเขาเบิดแล้วครับผมก็เป็นผู้บริโภค ผู้หนึ่ง เป็นทาสการตลาดของผู้หนึ่งแหละครับ เขาว่าอย่างในดีกับในน้ำเขาแหละครับเนี่ย สอบละ300ครับ10 กิโลเนี่ย หญ้าดีอยู่ครับสั่งจากเจ้าใน เพจนะครับหญ้าดีอยู่ หญ้าใน นี่คือลองปลูกซื่อๆนะครับลองปลูกแบ่งมาปลูกซื่อๆว่าผมสั่งมาตอนนั้นผมบ่ทันได้เตรียมหม่องนะครับนี่ตอนแรกว่าจะปลูกหม่องนี้นะครับก็เลยว่าเอาหม่องนี้เขาไว้แต่ปลูก ลูซี่ซะ มันเป็น พื้นที่บ่เสมอปานใด เดี๋ยวฝนลงก็สิไปซื้อในลูซี่มาหว่านนะครับ ให้มัน ได้เบิดซุอย่างแหละครับ หว่านไว้กะงัวเขาก็ได้กินคือเก่านะครับพื้นที่ว่า หมุนคือกันนะครับผู้ใดก็หมุนนะครับ หมุนเงินคือกันแหละ ผู้ใดอยากสอบถามเรื่องเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์หรือว่า ซื้ออยู่ไสเฮ็ดจั่งใดซื้อมาจั่งใด สอบถามได้นะครับใต้คอมเมนต์หรือว่าหยังไว้นะครับผม ให้คำแนะนำได้นะครับผมบ่ได้เฮ็ดขายนะครับผมให้คำแนะนำได้ ผมให้ทดลองกินมาแล้ว7 เดือนนะครับ ที่ผมทายงัวให้เบิ่งนะครับ7 เดือน ก็เอางัวผมไปประกอบการพิจารณาเบิ่งนะครับ อ้วนบ่อ้วนบ่รู้แต่ว่าเปลืองเงินแท้แน่นอนครับ เปลืองเงิน 100% แน่นอนครับ นี่นะครับ นี่ แปลงหญ้าแพงโกลางเขานี่นาแรงนะครับแห้งแท้แหน่ เป็นอย่างเขาคือบ่บำรุงเอานะครับนะ มันก็บ่มีคำตอบให้เจ้าของนะครับเป็นอย่างคือบ่บำรุงเอาเนี่ยให้คำตอบบ่ได้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็มีภารกิจเดี๋ยวสิย้ายปั๊มน้ำนะครับลงไปทางใต้ผู้เจาะไปสวนไม้นะครับเนี่ยเห็นบ่เฮาก็ หม่องไหนมันบ่ดีเฮาก็ปรับปรุงพัฒนานะครับปรับปรุงการพัฒนาขึ้นฟาร์มใหญ่เขาก็เฮ็ดคือกันล่ะครับเฮาคอกน้อยเฮาก็ต้องเฮ็ดคือกันครับเฮาต้องปรับปรุงพัฒนานะครับ หญ้าแพงโกลาครับ นี่เขาเฮ็ดไว้ตอนนั้นครับพื้นบ่เรียบมันก็บ่เรียบอยู่จังซั่นล่ะครับมันสิเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะเป็น บทเรียนให้เฮานะครับว่า คันสิปลูกนี่คือต้องปรับให้มันเรียบโลดครับ ปรับแปลงให้มันเรียบโลด หญ้าอิหยังก็ได้ บ่ว่าแต่แพงโกลาดอกครับ หญ้าในหญ้าเนื้อหญ้า อิหยังก็ไป ตอนนี้ก็คือสนใจแพงโกลานี่แหละครับนี่ พื้นที่หม้องนี้10 ไร่นี่เป็นไร่นานี่ มี